สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กวันเกิดแบบง่ายๆ สูตรทำในกระทะไม่ใช้เตาอบ ไม่ใช้เครื่องตี แล้วก็ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างด้วยนะ สูตรนี้เนื้อนุ่มหนึบฉ่ำแล้วก็หอมอร่อยด้วยนะ ใครที่คอมเมนต์ขอเมนูเค้กวันเกิดแบบง่ายๆ เดี๋ยววันนี้อย่าลืมมาทำกินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมขนมครีมโอแบบนี้ใครหาซื้อไม่ได้ก็ใช้โอรีโอหรือว่าฟันโอแทนก็ได้นะคะ วันนี้แม่มิ้วจะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 ห่อ ห่อหนึ่งก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 12 ชิ้นนะคะ รวม 3 ห่อก็ 36 ชิ้นนะ ประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะมาทั้งหมดนะคะ 36 ชิ้นก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะนำเนื้อคุกกี้ไปบดนะคะ ให้แยกตัวไส้ออกไปก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราบดนะคะ ตัวไส้เขาจะผสมกับเนื้อคุกกี้มันจะเละนะคะ มันจะแฉะเนาะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะคะ ก็ไม่ต้องแยกไส้แบบนี้ ปั่นกับเนื้อแล้วก็ไส้คุกกี้รวมด้วยกันได้เลยนะคะ วันนี้แม่มิ้วไม่ใช้เครื่องปั่นนะ จะใส่ในถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ค่อยๆบดตัวเนื้อคุกกี้ให้แตกแล้วก็ละเอียดค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปเทใส่ในชามผสมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่นมจืดตามลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีแบบนี้ก็ใส่ไส้คุกกี้ที่เราแยกในตอนแรกลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นส่วนสุดท้ายที่ต้องใส่ก็คือแบกกิ้งโซดานะคะ ใครไม่มีแบกกิ้งโซดาใช้ผงอีโน ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายยาใช้แทนได้เลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นเราก็มาเตรียมกระทะกันได้เลย วันนี้แม่มิ้วใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยก่อน จากนั้นแม่มิ้วจะรองด้วยกระดาษไขนะ ใครไม่มีกระดาษไขไม่ต้องรองก็ได้นะคะ ที่แม่มิ้วรองเพราะว่าเดี๋ยวจะ ตักตัวเนื้อเค้กบนกระทะแบบนี้เลย กระทะจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ใส่เนื้อขนมลงไปทั้งหมดเลยค่ะ สูตรนี้จะทำได้เท่าที่เห็นในคลิปนี้เลยนะคะ สูตรนี้แม่มิ้วเคยทำไปแล้วนะ น่าจะประมาณปีที่แล้วนะ อันนั้นจะทำแบบนึ่งนะคะ วันนี้จะทำในกระทะให้เผื่อว่ามีใครหลายคนที่ไม่มีหม้อนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปวางบนเตาแก๊สได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนสุดที่จะอบเนื้อขนมประมาณ 15-20 นาทีนะคะ หลังจากที่อบผ่านมา 20 นาทีแล้ว เราก็จะได้หน้าตาเนื้อเค้กแบบนี้นะคะ ใช้ไม้จิ้มลงไป ถ้าไม่มีของเหลวติดมา แสดงว่าสุกดีแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาทำหน้านิ่มกันต่อเลยนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงโกโก้แม่มิ้วใช้ของตราทิวลิปสีเข้มนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสูตรนี้จะหวานพอดีนะ ใครชอบหวานน้อยลดลงได้นะคะ ตามด้วยนมจืดค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วก็ตัวผงโกโก้กับแป้งข้าวโพดนะคะ ละลายก่อนค่ะ เรียบร้อยก็นำไปวางบนเตาแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเปิดไฟอ่อน เราจะใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นตัวหน้านิ่มเท่านั้นนะคะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดแบบนี้เลย เพื่อไม่ให้แป้งข้าวโพดจับตัวกันไหม้ที่ก้นหม้อได้นะ คนจนข้นได้แบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แม่มิวก็จะใส่เนยจืดตามลงไป เพิ่มความเงาแล้วก็ความกลมกล่อมให้กับตัวหน้านิ่มในส่วนนี้ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้หน้านิ่มประมาณแบบนี้ ก็เทใส่ตัวเนื้อเค้กที่เราเตรียมเอาไว้ตอนที่หน้านิ่มร้อนๆแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นแม่มิ้วจะใส่ช็อกชิพลงไปเพิ่มความสวยงามให้ตัวหน้าเค้กนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณที่ 60 นาทีให้หน้านิ่มเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นผ่านไป 60 นาทีแล้วนะคะ นี่เลยนะ เราก็จะได้ตัวเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มหรือว่าเค้กวันเกิดในกระทะง่ายๆแบบนี้พร้อมทานแล้วค่ะ แม่มิวจะใช้มีดตักแบ่งในกระทะแบบนี้เลย อันนี้แม่มิวรองกระดาษไขเรียบร้อยแล้วนะ อย่าหาทำเดี๋ยวกระทะเป็นรอยนะคะ ถ้าใครไม่มีกระดาษไขก็เทก้อนเค้กออกมาข้างนอก แล้วก็ค่อยราดตัวหน้านิ่มลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องทำในกระทะแบบแม่มิวนะคะ ดูเหมือนชิ้นจะใหญ่ไปนะคะ ตัวเนื้อเค้กของเขาค่อนข้างที่จะ นุ่มแล้วก็อ่อนนะ น่าจะขาดเป็นท่อนแน่ๆ นี่เลยนะ ชิ้นใหญ่ไปนะคะ ไม่เป็นไรนะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาออกไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตักแบ่งเป็นชิ้นที่เล็กลง แล้วก็เดี๋ยวเราค่อย นำออกไปแบบสวยงามแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะ ก็จะได้ชิ้นสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟหรือว่าพร้อมทานได้เลยค่ะ น่ากินนะคะ นี่เลย ทานคู่กับกาแฟหรือว่านมสดหรือว่าทานเปล่าๆก็อร่อยนะ เนื้อเค้กที่ทำได้จะเป็นเนื้อที่นุ่มหนึบนะ ไม่ใช่เนื้อฟูเบานะคะ คล้ายๆบราวนี่นะ อร่อยเข้มข้นนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกันแม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ